เลยรีโมทอยู่ไหนตะโกนเรียกเลย
ตะโกนเรียกหารีโมทเร็วๆตะโกนตะโกน
พี่โบด พี่โบด
ตะโกนดัง
พี่โบด
ไหนอยู่ไหนไม่งั้นไม่ต้องเล่นนะ iPad อะ
ไอ้ครับไอ้เค
ๆ
ไหนดูไหน
ไหนอ่ะ
ไหนอะรีโมทอะ นั่นนั่น
รีโมทอยู่ไหนเร็วๆ
ข้างไหนเขา เอา หายเหรอ เอาไม่ใช่เหรอ ใช่ชี ใช่
ไม่ใช่
ใช่
หยิบมาดูว่าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ยีบทท้าย
หาดีๆไม่งั้นไม่ต้องดู
หาดีๆเนาะ หาดีๆ ไม่ดู ไม่ดูนะ
อยู่นี่เปล่า
ใช่แล้ว
ลองเปิดดูซิมีไหมตรงผ้ามีไหมของเล่นหนูบังอยู่อ่ะ
ใช่ บังเหรอ
มีไหมหาดูซิ
ไม่ดูเห็นไหมจริงๆเลย
หาหมอนอะไรเหลี่ยมมาเหลี่ยมมา
เอาพูดทีมเหรอ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่หรอก
นั่นไงรีโมท
ฮะโอ้โหเจอแล้ว
นั่นไงเปลี่ยนเลย
ฉันเปลี่ยนแล้ว ที่ถามเป่าเปลี่ยน
ไปงั้นไป